อันนี้มาซนครับ มาซนที่สวนยายมะลินะครับ ก็มาดูยายมะลิทำสวน อันนี้อันนี้อันนี้ตัดครึ่งต้นทำไม
ก็จะว่าจะเอามันออกละ
เหรอ
มัน
อืม
มันไม่ค่อยดีแล้วมากกล้วยมันเป็นโรค
อืมก็เลยตัดครึ่งต้น
จะจับ
อ่ะไปคุยมะละกอกันดีกว่า มะละกอ ทำสาวเนาะคุณยายทำสาวให้ต้นมะละกอโดยการตัดตัดออก เพราะมันมันสูงแล้วใช่ไหมมันสูงแล้วมันไม่มีลูก
สูง ต้นนี้มันฮอลแลนด์
อืมก็เลยตัดตัดออกแล้วก็เอาถุงครอบไว้
ตัดพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยง ถุงครอบ
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะอาจจะเขาจะแตกขึ้นมา เดี๋ยวเรามาตามดูอีกทีหนึ่ง ว่าเขาจะแตกขึ้นมาไปดู นู่นมีอีกหลายต้นเลยนะยายทำไว้หลายต้นเลย ยายทำไว้หลายต้นเลยเนี่ย
ต้นทั้งนู้นแตกแล้ว
ฮะ
ไปนู่นนะปะ
ตรงไหน เดี๋ยวคุณยายพาไปดูต้นที่ทำไว้นานแล้วแล้วมันแตกแล้ว เดี๋ยวตามไปดูกัน เข้ามาในสวนของยายมะลินะ ยายมะลิยายมะลิ นี่ชีวิต วัยเกษียณแล้วก็มา ทำเกษตร
นั่นไง
อันไหนฮะอ้าวนั่นนี่ไง อันนี้ไงนี่นี่นี่ตัวนี้นี่ที่เขาตัด ตัดยอดมันออกนะแล้วก็แตกใหม่แล้วนี่อันนี้เห็นจะๆเลยว่าแตกแล้วเนาะ เอออันนี้แตกแล้วแตกแล้วเนี่ย
รดน้ำมัน
ส่วนอันที่ที่กำลังที่ที่เพิ่งตัดมาเดี๋ยวเราเข้ามาตามดูอีกทีหนึ่งอันนี้ให้เห็นชัดๆเลยว่าตัดแล้วมันก็แตกจริงๆยายแล้วแล้วอันนี้ขุดขุดเป็นหลุมๆไว้ทำอะไร
ขุดหลุมเดี๋ยวเอามะละกอมาปลูกอีก
อ๋อทำทำที่ไว้ก่อนทำที่ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมะละกอมาลงตรงกลาง
ปลูกไปเรื่อยๆ ทำ เดี๋ยว ยายรดน้ำแฟงก่อน
รดน้ำอะไรนะ
รดน้ำแฟง
แฟงอ๋อตรงนี้มีแฟงด้วยโอ้
แฟงอยู่สามหลุม
อ๋อ
ใส่เข่งไว้
อันนี้ปลูกปลูกแฟงใส่เข่ง ปลูกแฟงใส่เข่งใส่ตะกร้า มันก็ทำทำค้างให้มันเลื้อยนี่ออกลูกแล้วนี่ออกลูกแล้ว
ออกลูกแล้ว
นี่แฟงออกลูกแล้ว อืมเกษตรพอเพียง มีความสุขดีเลยอย่างนี้เนาะชีวิต แฮปปี้มีความสุขเลยอย่างนี้เนี่ย โก็วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยว วัยเกษียณความซนของวัยเกษียณคือยา คือยาอายุวัฒนะนี่ตัวจริงให้เห็นเห็นเลยเนี่ยความซนซนทำนู่นทำไอ้นี่แล้วก็แข็งแรง นี่มะนาวมะนาวก็ออกลูกเยอะเลย มะนาวอะไรนี่มะนาวอะไร
มะนาวแป้น
แป้นพิจิตรหรือแป้นแป้นอะไร
แป้นพิจิตรจ้ะ
แป้นแป้นพิจิตรจะดกเนาะนี่ดกดกดกมากๆเลย
ยังไม่ใหญ่นี่
มีหลายสิ่งหลายอย่างเยอะมากเลยนี่มะละกอก็มีหลายพันหลายต้น ยายก็ขยันปลูกไปเรื่อยๆเนาะ
นี่แดด
เอาแล้วนี่เอาเอาผ้ามามาใส่ไว้ทำไม
แดดมันส่อง
พอแดดมันส่องจัดก็เลยเอาผ้ามาคลุมลูกไว้ อืม ห่มผ้าให้
สมัย สมัยก่อนเขาใส่เสื้อให้มันเอาผ้ามาใส่ให้มัน
อ๋อสมัยก่อนเขาใส่เสื้อใส่ผ้า
ใส่ อันนี้เราจะใส่ทุกต้นก็ได้
อ๋อ
นี่มันโดนแดดมันดก
คลุมวันนี้มะละกออะไรลูกมันใหญ่มากๆเลย
มันก็จะพันแขกดำมาแล้วมันก็กลายแต่เนื้อแน่นแน่น
อืมแต่ลูกมันใหญ่เนาะอืม
ฉันสงสารต้นมันจะตายแล้วเนี่ยมันหนัก
อ๋อต้นเล็กนิดเดียวแต่ลูกใหญ่มากเลยสงสัยต้องทำไม้ค้ำให้มันนะนี่ยาย
เด็ดออกไปเรื่อยๆแล้วอีนี่อีนี่ใกล้แล้วนี่นี่
นะ เออต้องทำต้องให้ตรงนี้เหลืองๆกัน
ถ้าจะเก็บต้องเอาตรงนี้เหลืองก่อน เนื้อแต้มเขาเรียกว่ากอแต้มแล้วเราก็เด็ด
อ๋อ
ไปแล้วก็เราไปบ่มไว้
อันนี้มาก็ได้ความรู้แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกับยายใหม่อีกวันต่อๆไปวันนี้เอาแค่นี้ก่อน